แต่วันนี้เหนื่อยมากวันนี้เหนื่อย
กลับแล้วนะเดี๋ยวมาเออ
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
พรุ่งเหนื่อย
พรุ่งนี้มีทัวร์ลงด้วย
พรุ่งนี้มาอีกนะ
ตายแล้ว
<laughs> ทัวร์ลง
ยิ่งยิ่งใกล้วันหวยออกยิ่งเยอะ
แล้วทุกทีเห็นเขาวิ่งกับพื้นแล้วเขาไม่บินเหรอ
ทัวร์ลง ก็
ยังไงให้โอเลี้ยงเรียกเงินเข้าวัดเยอะๆนะเว้ย
บางที่ไม่ได้ปล่อยเขาปล่อยได้ แต่มันจับยาก
เหรอแต่วันนั้นเห็นเขาวิ่งกับพื้นแล้วเขาก็หยิบ
ครับ วิ่งวิ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้คนใส่ชุดขาวจะมาที่ให้
อ่าคนนั้นแหละคนนั้นแหละสองชุดสองหนึ่งเก้าแหละคนนั้นแหละ
สอง อ่าสองหนึ่งเก้า
ผู้หญิง ผู้หญิงนะคะ
เขาจะมาสวดมนต์พรุ่งนี้วันพระ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละคนนั้นแหละเขาหยิบแล้วเขาก็โชว์ในทีวีอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรียกตัวเองเราคิดคนนะคะ
อยู่ข้างบนแล้ว เดี๋ยวเราพัก
เขาเหนื่อยเขาสิเข้าไป
โอ้วันนี้คนเยอะมาก
อืม ได้ไม่เหมือนกันใช่ไหมเป็นอาทิตย์
อ่า ครับ บางทีก็เหมือนกัน
หรือเอาแล้วแต่
ไม่เอายื่นเข้าไป
สามตัวลูกนกเอ้ยไอ้นกเอี้ยงเอาเลี้ยงอ่าให้พี่เขาหน่อยลูกให้พี่เขาหน่อย
เลี้ยงลงมา
แล้วเอาไม่มองไม่มองไม่มอง
เลี้ยงลงมาครับ
โอ้ยจิกมือ
หนึ่ง
อันหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วอ่ะ
อ้าวจิกเลย
อีก
หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองอันที่ลูกอีกสองอันที่ลูก
ไม่อยากกัดมือ
เออเออมายืนบนมือนะมายืนบนเอาขึ้นมาอีกบินออก
เดี๋ยวขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย
มันหล่นลงไปอันนั้น
อ่ะนายเอาหล่นเองเหรอ
ได้เดี๋ยวพี่จิเอง
ขาเตะ
อันนี้ศูนย์นะครับ
ขาเข้า ขาเข้าเตะ
มือ
เลขหนึ่งศูนย์
เออ
เอ๊ะมันจิกมือเลยอ่ะ
จิกมือก็ไม่เป็นไร
ไม่เจ็บหรอก
ไอ้จิกเลยอ่ะ
เล่นเล่นเอาจิกที่จริงเหรอ
จิกกำไรแล้ว
จิกจิกกำไรสิ ชอบเหรอ
เอาออกมาก่อน
ชอบเหรอ อ่ะทำไมอันนั้น
ออกมา เมื่อกี้ศูนย์นะ
อ๋อเออใช่มันต้องลงมา
อ๋อ ต้องเอาอีกใช่ไหม อืมอ่าเอาใหม่จะเล่นกับเล่นกับพี่
อ่ะเดี๋ยวกันมา ถึงหน่อยถึงหน่อย
อย่างนี้อ้าวไม่ได้จิกเขาเขี่ย
เพียอ้าว ให้เขาจิก
ยังคอ เหนื่อยแย่แล้ว
มาเลือก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะเล่น
จิกมือ
อ่าอ่า
ย้ำไหม
เคลียร์เลยหมด
อืม
เอาเอากลัวกลัว
อืม เอาไปเลย
เอาเอาไปฆ่าไว้บนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
ของใครล่ะของเราเหรอ
ของอืม
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อ
ลูก
แล้วโน่นหล่นอันนี้อันนะ
อนุลน
ใช่อันนั้นหล่น
นั่นเหรอ
มีเขาฆ่าไป
อ๋อแล้วสีม่วงไปไหนแล้วล่ะเขาว่า
ห้านะ
โอ้
ศูนย์ห้า
อ๋อต้องใส่หลอดอัน
ไม่ใส่หรอกเขาจะกิน
ใช่อ๋อมันกระดาษธรรมดา
อ่ะผสมผสมเมื่อกี้ อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ศูนย์ห้าแล้ว
อีกตัวโลกอีกตัว มันไปเอียงมองในกล้อง
โอ้เมื่อกี้มาเต็มเลยคน
อุ้ย
เหรอนี่เมื่อกี้มองเว้ยไม่เห็น ไม่มองนี่ก็ไม่เจอแล้ว
อ่ะ
อ่ะอีกอัน
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีก
อีกอันลูก
มือไม่ต้องมือไม่เกี่ยว
<laughs> ทาเล็บไง
อ๋อชอบเหรอ
ชอบทาเล็บแดงนะโอ้โห
โอ้ถ้าเขาตัวผู้ตัวเมีย รู้ไหมคะ
ตัวผู้มั้ง
อ๋อตัวผู้